สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญผ่าปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสม ด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวย และมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่า ทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริง หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป เหรียญผ่าปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมาะอย่างยิ่ง ทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครอง ชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจ และมรดกพระพุทธศาสนา หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป